สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวเบญณพัตฒ์ วงศ์ประสิทธิ์นะคะ รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์สามสี่เก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาที่คณะ ดิจิตอลมีเดียสาขา Visual Effect ค่ะ วันนี้ฉันก็จะมานำเสนอผลงานในวิชา เอส ดี เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ ที่ฉันได้เรียนผ่านมาแล้วก็คือ ซี ดี ค่ะ ซี ดี นี้นะคะก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ฉันเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนวป๊อปนะคะ แล้วก็ดิฉันก็เลยได้แนวความคิดออกมาเป็นเพลงป๊อปแบบหวานๆ ก็เลยได้ทำหน้าปกออกมาเป็นรูปการ์ตูนเด็กผู้หญิงอะค่ะ แล้วก็ที่ผมของเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เต็มเพราะว่าเราได้ใช้ผมของเด็กผู้หญิงคนนี้มาเล่นกับปกหลังนะคะ แล้วซึ่งในเส้นผมของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะมีชื่อเพลงอยู่ค่ะ ในแต่ละเส้นก็จะมีชื่อเพลงประกอบอยู่ แล้วก็บนเส้นผมก็จะมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นรถ เป็นต้นไม้หรือเป็นบ้านคนนะคะ ให้ให้เข้ากับข้างหน้าปกค่ะ แล้วก็ส่วนตัวอักษรของหน้าปกน่ะ ชื่อปกนะคะ ก็จะทำให้คล้ายๆเหมือนแบบว่าเป็นเส้นผมมาม้วนกันนะคะ ให้คล้องจองกับทั้งด้านปกและหลังปกนะคะ แล้วก็ส่วนแผ่นซีดีนะคะ ก็จะทำให้คล้ายๆกับหลังปกนะคะ เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์นี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ